เดี๋ยว
เออ
มาเอาเว้ย
สบายดีทุกคน
อ๋ออีตัวมาเอาอ่ะ
เอาเว้ย
แน็ก
มามามื้อนี้มาหาสาวๆสาวๆเรือหน่อย
อีพ่ออีตัวมาเอาวะ
สาวๆเรือหน่อย อาจสิเป็นบ้านๆเด้อ มีเสื้อพงเสื้อผ้าตากอยู่แถวนี้ อันนี้บ่ได้ไปเจอกันดน
โอ้ แน็กอันนั้นของห้ามันเป็นเกลือนี่หว่า
ไหน
ฮะ
อันนั้นเอาอ่ะ แล้วคิงดูดล่ะ
ฮะดูไปเล่าอ่ะ
โอ้มเปลี่ยนอัน
ว้าโซ
ตบหน้า
ว้าโซ
แน็กเนี่ยเกลือ
รุ่น
หน่อยเหรอ
สี่คนนี่ 500
ลืมไป
เนี่ย
กินร้อนๆ
สู้นี่มันได้นี่หวานอย่างเดียว เขียวลูกกอก
ของฮายังบ่
เอาเกลือมาให้นะ
ของฮาแล้วมันเขาบ่ได้ใส่อ่ะ
เออ ฮาจู้สู่เขามากินยังฮะ
มะเขือ
กะ มันเรื่องมากเท่าเลยอีเด้
ก็ฮองแฮ่ปัวฮะหมายหนังอ่ะ
ไปฮู้
แล้วมึงก็ดูดก่อนเปิ้นเห็นนะ แล้วหมาย
มันจดของมันก่อนนะ
มันหมายแต่มันดูดก่อนเปิ้น
กะหันมันกินก่อนแล้ว
ฮะ แล้วจิ้มของฮะ ลำยาก
ฮะ หมายแต่กินของเปิ้นก่อนน่ะ
เออ
ฮะลืมแม่อะ ฮะเหลวหนังหัวหน้าของฮะ
ไปยุ่งกับกูอ่ะ
แต่มันแยกมาแต่เต้น่ะ คิงน่ะกะเอาไปแอะ
โอ้ เฮาจะได้สังเกตว่าฮะติ้วมาสองอันนี้เนาะ ฮะจะยืนนี่คิง
มันผิดเองแต๊ๆ นะ
มันแยกมาของฮะก็คิงคู่กันนี่
นะ มันบ่ยอมรับความจริงน่ะ
กินอะไรวะ
คนมันยอมรับความจริงดูเอาพี่น้อง <laughs> มันดูดของคนอื่นก่อนนะ
กินเด้อ ข้าวเด้อ
เชิญ เชิญกินเลย
เชิญค่ะ
มาเด้อ มาเด้อ
เอาเลย เอาเลย มันคือมืดว่ะ
ถ้าท้ามืดแหละ
แสงสะท้อน
มีแต่คนงามๆ เนาะ อีผมบ๊อบงามๆ ไปนะ
อันนี้คือความหลอกลวง
งามอยู่
ที่สุดของที่สุด พันในสี่คนนี้
ได้กระดาษไหมน่ะ
อ่ะ มีแหละเดี๋ยวนี้
200 กว่ากีบ
ส้มตำ ส้มตำ ไอ้
สี่คนนี่ 200 ปลาย
ส้มตำ มันจะหาเรื่องให้ตลอดอะ กระดาษอยู่
ส้มตำอย่างเพื่อน ส้มตำกุ้งสด
ส้มตำ เออ ส้มตำกุ้งสด
มึงกับอุทัยน่ะ
เปิ้ล เปิ้ลคิดจะใส่เกลืออย่ามะ
มันลำปะคิง คิงอ่ะ
ลำก็ซอยใส่หน่อย
<laughs> มันจะได้กินกับใส่เงี้ยหน่อยเพียน
ได้กินแต่หญ้า
เอาตะเกียบก่อย
อะ ว่าเพียน
โอ้ มัน
มึงก็จะสร้างเหมือนกัน ตอนแรกมึงยังไปแหวกแนวอยู่นี่
ก็ห้องห้าก็กินจะอ้าวรู้
กัดมึงก็บอกว่าเอาเหมือนกันเนาะ อย่ามาเพราะว่าแหล่
สูเถียงกันเด้อ ให้จดแล้ว จดแล้ว อ่านอ่านแล้วนะ พอ
ทีนี้ก็ลำของเปิ้นเฉยว่ะ
น่ะ ลำมากินห้า
รสแปลกเนาะ หมูเรื่องเนาะ มันไปสั่งคนเดียว หมูเรื่อง
แล้วกินยังว่า โห อันนี้ยังมีหนังอีกอะ
โอ้ กำได้สังเกตเลย คิงยังหันอยู่ ยุ่งอยู่นี่แหละ
โอ้ แบบ โอ้ แบบบ้านๆ เด้อพี่น้องเด้อ เมืองฮา เพราะว่ามันเป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวใส่
จะอาจจะไม่สุภาพหน่อย โอ้ ขอบคุณเพื่อน
กินกัน
ครับ
จากที่คบกันมาตั้งแต่อายุ 10 กว่า เดี๋ยวนี้ 50 แล้ว
10 กว่าไป 50 เนี่ย รุ่น 50
สร้างอย่าง
น่ะ เพราะมันลำลูก
วัยเฮานี่มันมีความสาวแล้ว
เอาถึงน้ำ
ก็น่าจะ
ปีปลายแล้วมึง
เออ ฉันเป็นว่าแม่
โอ้ คนเดียวน่ะ
แม่อยู่บ้านป้าแน่อยู่ลูก
กินตำส้มกันอยู่
เอาอย่างก่อน อยากเอาอย่างก่อน
เปิ้นที่ว่ากุ้งอะโซดไง
เออ เอาเลยเพื่อน เอาก่อน หาถ่ายคิงออกไปเมืองนอกก่อน
โอ้ ตักไว้ให้มันก่อนคนละตัว
โอ้ เป็นหยังเพื่อนกินก่อนเลย พอแล้ว มันหัก พอแล้ว มันตักกุ้งไว้ให้พอแล้ว
ยังก่อน
หากันแน่กินจนขนาดนี้หัว
เอาเลยเพื่อน
ไอ้แจงว่า thank you แต่ก่อนมันกินต้มยำ มันแบบเหมาะจะไคร้อ่อนก็จะตักจะไคร้มันเนี่ย เอาไปกิน
เอาอย่างก่อน
จะไคร้อ่อนมาก
เอาอย่างก่อน
เหมาะอ่ะ
อันนั้นก็ลำไป ในจานมันมีแต่ตะไคร้
เอาจานให้มันนะ
เลิกกี่โมง เอาอะ มันกินข้าวนึ่งอะ
อันนี้น้ำแดงโซดา เพื่อนบอกว่าใส่เกลือลำ
อร่อย ซ่า
ลองชิมก่อน
สดละ สดขนาดละ
โอ้ ลำว่ะ โอ้ ลำจริง
ไอ้ที่กดเข้าไปเรื่อยลูก ไปสมัครไปเรื่อยนะ เรียกค่าตังค์แม่
กุ้งสดสดหวานหวานเนี่ย เนี่ย สดจริงๆ
เนาะ มันสวยนะ บ่ได้นะเพื่อน เพราะมันทำหน้าแล้ว คนไทยกับน้ำลายไหลบ่ะ
ไก่ ไก่ก็
ไก่ก็อร่อย
อร่อย เพื่อนบอก อร่อยเจ้านี้ นั่นน่ะ
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
ตำแตง อันนี้ส้มตำกุ้งสด
มีน้ำแดงโซดา
อันนั้นน้ำแดงโซดา
ชาเขียว
โด ชาเขียว เขียว อู้ย ผมบ๊อบนี่งามน่ะนะ ใครจำได้มันออกโทรทัศน์นะเนี่ย ดารานะเนี่ย แต่มันมืดหน่อยนะคะ ขอโทษขออภัย
ที่ลงไลน์ได้ลงไล่สิเขา
คนน่ะลงยูทูบคนละ
อุ้ย จานก็สวยกว่าเปิ้น
หางามให้ยังเดือดร้อน
เออนะ เอาสู่ว่าแต่จานเถียงกันนะ
งาม งามกะเหนียงคอบ่เหี่ยวแล้ว ผมบ่สามสี มันจะสองสีนะ สีเหลือง สีดำ ขาว
ถ้าเอาขา
ตกมันเหรอ
ถ้าเอาขาตั้งกล้องมานี่จะม่วนเลย
ตกมันเหรอ
เราจะหันกัน
งาม
นะ
มันว่าเฮาบ่งาม
บ้านๆ เด้อ ไป
ไป มาปอปอ
มาเด้อ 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 กินด้วยกันเด้อ
สวยๆ เนี่ย ภาพนี้สวยมาก
มากิน มากิน
ถ่ายเพื่อน เป็นยัง อีนี่น้ำเย็นในคลองนั่นนะมึงอะ
ตอนนี้
เดี๋ยวน้ำพักเที่ยง
ตอนนี้ไปเยี่ยมได้ก็เดี๋ยวจะมือ
ตอนนี้ออกสื่อคะ
มือค่ะ ตอนนี้เริ่มแล้วค่ะ
นักเขียวบักแก้วหาใหม่อ่ะ
ต้องใช้มือหลำ
บักกัดแก้วอ่ะ
กินต่อกะ
ดู ต่างกัน คางกัน
กินจังว่ะ
ฮะ
อันนี้ผัก
แช่เย็นซ้ำกรอบน่ะ
แม่น แช่น้ำแข็งอะคิง
กี้กินมายัง
ทำไมก่อ
เอาน้ำแข็งใส่
มา มาหามีบ่
โอ้ ไปไว้บ้านหาพ่องเด้อ
ถ้ากินแกงแคอย่ามาเอาเนี่ย
ไม่เคยกิน
แต่อร่อยเป็นยา
แม่น อันนี้นะ รวมกันสี่คนนี่ 220 นะ <laughs> 220 น้อยไปกับ
อายุนะ
อายุ
น้อยอยู่กับบ่ะ
โต อีนั่นลุยมือแล้วเจ้า
อีงามนะ
เออ อีงามก็เปื้อน
ล้างมือยัง
ล้างแล้วเจ้า สองรอบ สองรอบ
ไปแล้วนะคะ สบายดีจ้า บ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบาย